เฮ้ฮัชชา
One.
สอนรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า เฮสลามาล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 า สอนรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้าแม่จ๋า สอนรามมาพบท่านอีกแล้วส่งเสียงเจ้าแม่จ๋าจำได้ไหมลิเกดีผลงานก็มากมายถ้าถูกใจหาเราไปไม่ผิดหวัง
สอนรามย้อนมาพบกันอีกคนโปรดช่วยดลลิเกดีให้โด่งดังเราร่วมใจร่วมแรงร่วมพลังวอนอีกครั้งให้กำลังใจ
จะจัดหาราคาก็ประหยัดไม่แพงจัดแม่จ๋าเราไปถึงฉากไฟแสงสีก็สดใสเชิญหาไปครับพี่น้องรับรองว่าดี
สอนรามมอบใจให้ไฟฝัน เอ่ยคำค้านกับแฟนๆที่แสนดีใจและใจแฟนคลับรับไปฟรีสอนรามน้ำเพชรลิเกดีไม่ธรรมดา
ซุปเปอร์สตาร์ลิเกไทยพระเอกมาทองคำแสดงแล้วจ้า
แสดงแล้วจ้า
จะจัดหาราคาก็ประหยัดไม่แพงจัดแม่จากเราไปถึงฉากไฟแสงสีก็สดใสเชิญหาไปครับพี่น้องรับรองว่าดี
สอน รามมอบใจให้ไฟฝัน เอ่ยคำค้านกับแฟนๆที่แสนดีใจและใจแฟนคลับรับไปฟรีสอนรามน้ำเพชรลิเกดีไม่ธรรมดา
ใจและใจแฟนคลับรับไปฟรี
แฟนคลับรับไปฟรี สอนรามน้ำเพชรลิเกดีไม่ธรรมดา
รามน้ำเพชรลิเกดีไม่ธรรมดา
กราบสวัสดีพี่น้อง ทุกท่านกันด้วยนะครับที่ติดตามผม นะครับ เราจะมาเล่นด่านต่อไปกันเลยแบบเลเวล1ของด่านนี้
Shopee ใจป้ำเติมเงินมือถือให้ฟรีทุกค่าย แค่โหลดแอป Shopee วันนี้ เปิดแอปกดรับของขวัญ Welcome Gift เลือกเครือข่ายที่
นะครับ มา เราจะมาเล่นคือโอ๊ะ ตอนนี้เราอยู่ในตอนกลางคืนนะครับตอนกลางคืน เขาบอกว่าตอนกลางคืนจะไม่มีพระอาทิตย์ตกลงมานะครับ เสียดาย แล้วมันก็จะมีพวกสุสานนะครับ ระวังสุสานให้ดีนะครับ สุสาน จะทำให้ ซอมบี้ตื่นนะครับ มันจะทำให้มันจะ ซอมบี้มันจะขึ้นมาครับ ตอนเว็บสุดท้าย นะครับ ก็เลยต้องปกป้องนิดนึง ไม่นิดนึงหรอก ต้องปกป้องมากเลย ตอนนี้ เสียงหายอีกแล้ว คิดถึงมากเลยเสียงนี้ <laughs> อยากไปตอนนี้เว้ย เราต้องไป ต้องทำแบบ คือเรียกว่า ปกป้องบ้านให้เจฟจอมเพี้ยนนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ว้าว คือแบบนี้คือไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับแบบนี้ มันจะทำให้แบบดูแบบ ไม่รู้อะ แต่ที่รู้คือตอนนี้ต้องปกป้อง บ้านให้อีเดฟจอมเคียนนะฮะ โอเค มันจะตายแล้ว อยากได้ตัวยิงไก่ โอ้โอ แต่ยังไงเราก็ต้องเล่นให้ผ่านอยู่ดีครับ ก็วางแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้จะพูดยังไง โอเค ตอนนี้เราก็ได้ครบแล้วนะครับ ลืม โอเค เราจะไม่ใช้ตัวยิงตัว สีเขียวกับตัวสีฟ้านะครับเราจะใช้ตัวเห็ดอย่างเดียว ไอตัวยิงไกลผมหมายถึง ตัวยิงไกลที่แบบเห็ดยิงไกลครับ เห็ดยิงไกล มาแล้วเหรอ เกลียดไอตัวนี้มากเลยไอตัวนี้จริงๆ เดินอย่างเร็ว โอเค เก็บเงินให้เยอะๆ โอเค เราก็จะ เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้คือแบบ ล่าช้ามาก เพราะว่า อะไรนะ เพราะว่ามันมีแต่เห็ดนะครับ เห็ดมันไม่ยิงไก่ คน โอเคเราก็จะมา ไม่ใช่ เราก็ตอนนี้เราก็แบบได้ อะไรนะ แล้วก็มาถึงจุดนี้แล้ว จุดที่ไอ้ซอมบี้ในสุสานมันจะโผล่ขึ้นมา ซึ่งผมเกลียดมันมากเลย แปลกๆคลิปนี้อาจมีคำหยาบนะครับ หลุดคำหยาบไปบ้างอะไรบ้างก็ต้อง มา ขอโทษขอโพยนะครับ ทำแบบนี้แล้วกันเพราะว่ามันดูง่ายดี เพราะว่ามันจะยิงไกลแล้วมันจะช่วยสกัดซอมบี้ได้ มาอีกแล้ว เย่อีกอันเดียวอีกอันเดียวอีกอันเดียวตัวเดียวตัวเดียว เย่ คิดถึงมากเลยเสียงแบบนี้ โอ้ปวดคอ
โหลดแอป Shopee วันนี้ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำพบกับสินค้ามากมาย พร้อมผ่อน 0%นานสูงสุด 10 เดือน อาทิ รถจักรยานยนต์และอุปกรณ์เสริม
โฆษณาสุด epic เราจะไป ซื้อของดีไหม ไม่
Let's get it, man.
เราก็ จะ
Let's get it. All right, let's take this tower.
ไปเรื่อยๆ โฆษณาสุด epic โอ้โห ตัวถังมาด้วย เอาตัวนี้กันมันดี เย่
The zombies are coming.
มาแล้ว เสียงหายอีกแล้วเสียงเป็นไรเสียงเป็นอะไร
Brains.
โอเค เราก็จะ ฆ่าซอมบี้ไปเรื่อยๆนะครับ ข้างบนโหทำไม ไอ้นี่จังวะ โชคไม่ช่วยเลย อือหือ ซอมบี้มา ว้าวของขวัญ ไม่นะซอมบี้หมวก ผมเกลียดไอ้ตัวนี้มาก มันแข็งแรง แต่ที่รู้คือตอนนี้มันตายแล้ว เย่ โอเคเอาตัวนี้ไปด้วย เออมันใกล้จะน้องมันใกล้จะแล้ว ตกลงไป โอเค ตอนนี้เราก็ถึงเว็บที่1แล้ว ไม่นะตัวหมวกมาอีกแล้ว เกลียดตัวหมวกมาก ตอนนี้วันนั้นมันไม่อีกระโด แต่ตอนนี้ที่รู้คือใกล้ตายแล้วโอเค แล้วก็รอไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมได้ตั้งสุดแล้ว ตอนนี้เราก็ต้องทำไป เราต้องฆ่าซอมบี้ไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับเราโอ้ไม่นะ ตัวดุดัน จะเรียกซอมบี้หนังสือพิมพ์ว่าตัวดุดันแล้วกันนะ เพราะว่า พอกระดาษหนังสือพิมพ์มันขาด มันจะดุดันทันที เราจะเล่นตอนนี้แล้วก็จบคลิปเลยนะครับเพราะว่ามันนาน นี่คือตาที่2แล้ว เดี๋ยวถ้าเล่นนานๆเดี๋ยวมันจะ คลิปนานนะฮะ แต่ที่รู้ๆคือ เมื่อไหร่ไอ้หมวกมันจะตายนะ ไอ้กล้วย โอเค เราอัปเกรดมาเป็นตัวยิง2นัดเลยดีกว่า เราต้องใช้อีก6เราต้องใช้อีก 100นะครับ เพราะว่า เราจะสร้างตั้ง3ตัว นี่ก็เร็วๆจัง แต่ตอนนี้ที่รู้คือไอ้ถังมันมาอีกแล้ว โอ้ย ตอนนี้เรามาถึงแบบสุดท้าย ตัวดูดันมา ไอ้ถังก็มา ไอ้ธรรมดาก็มา เย่ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับ
Let's get it, man.
การเล่นสดแอปเพจนะครับ วันนี้ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
Let's get it. All right, let's take this tower.
สวัสดีครับ บ๊ายบาย